ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer อี พี ที่ ยี่สิบหก คุณผู้ฟังอยู่กับยุ่งสริยาค่ะ ที่ปรึกษาด้านการสร้างวัฒนธรรมองค์กรและ Action Learning Coach ค่ะ มีคุณผู้ฟังท่านไหนที่ชอบดูหนังผีบ้างไหมคะ ช่วงนี้กระแสภาพยนตร์ธี่หยดมาแรงมากๆเลยค่ะ แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลย เอาจริงๆ ยุ่งยังไม่ทันได้ดูเลยนะคะ แค่เปิดหน้าฟีดในโซเชียลมีเดียมาก็หลอนแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่หลอนในเรื่องนะคะ แต่ว่ายังมีคนเอาไปทำมีมหลอนๆในหลากหลายวงการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีสิทธ์นะคะ ในวงการนิสิตนักศึกษานะคะ หรือว่าที่โลในวงการนักวิ่งนะคะ หรือว่าแม้แต่ในวงการทำงานก็มีเรื่องหลอนๆแบบที่สุดเช่นกันค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็มีความกลัวที่แตกต่างกันไปเนาะ วันนี้ยุ่งขอเล่าแบบชวนคุยแบบว่าแยกความกลัวที่เกิดจากภายในแล้วก็ภายนอกละกันเนาะ เอาเริ่มจากภายนอกก่อนเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า สามทุ่มแล้วค่ะ กำลังจะเปิดซีรีส์ดูชิลๆก่อนนอนค่ะ แต่ว่าดันมีข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาค่ะ โอ้โห สั่งงานด่วน ขอพรุ่งนี้นะ โอ้โห อันนี้แบบน่ากลัวแบบขนลุกเลยนะคะ หรือว่ามีลูกค้าค่ะที่กำลังจะปิดดีลอยู่แล้วค่ะ อยู่ๆโทรมาขอเลื่อนการพิจารณาออกไปก่อนนะคะ อันนี้ก็หลอนมากๆเช่นกันค่ะ ซึ่งเหล่านี้นะคะก็ล้วนส่งผลให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่ายังสามารถระบุได้ชัดเจนค่ะว่าต้นสายปลายเหตุมันมายังไงตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่ายังมีความกลัวอีกประเภทหนึ่งค่ะที่มันอยู่ภายในลึกๆค่ะ ซึ่งบางทีเราก็ไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ อันนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า เวลาที่เรารู้ว่ามันมีเรื่องที่ผิดพลาดอยู่อะค่ะนะคะ หลายครั้งเลยเราเลือกที่จะเงียบซะดีกว่า เพราะว่ากลัวพูดออกไปแล้วอะค่ะ เราจะถูกตำหนิหรือเปล่านะ เพื่อนจะมองเราว่ายังไงนะคะ น้องในทีมอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไม่ฉลาดไม่คูลหรือเปล่านะคะ หรือเวลาที่มีไอเดียดีๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพูดไปเนี่ยมันจะดูแปลกแยกไหมนะ หรือว่างานจะเข้าหรือเปล่านะคะ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ว่าทราบหรือไม่คะว่าความกลัวเหล่านี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นการฉุดรั้งการสร้างผลงานที่ดีของทีมทั้งนั้นเลย แต่ว่าส่งผลกระทบในเชิงลบมหาศาลเลยนะคะ ซึ่งก็มีทฤษฎีหนึ่งค่ะที่จะช่วยสยบความกลัวภายในจิตใจเหล่านี้ได้นะคะ เรียกว่า psychological safety หรือว่าความปลอดภัยทางจิตวิทยานั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีแนวคิดมาจากการศึกษาของ Amy Edmondson นะคะ ผู้ที่เขียนหนังสือ The Fearless Organization ค่ะ ซึ่งเรื่องของ Psychological Safety นะคะ หรือว่าความปลอดภัยทางจิตวิทยาเนี่ยค่ะ ได้ถูกพูดถึงกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีหลายสิ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับความปลอดภัยทางจิตวิทยาค่ะ เรามาทำความเข้าใจด้วยกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ความปลอดภัยทางจิตวิทยาค่ะ ไม่ใช่แค่การพูดดีหรือว่าใจดีต่อกัน แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขเท่านั้นนะคะ อย่างที่สองค่ะ ความปลอดภัยทางจิตวิทยานะคะ ไม่เกี่ยวกับบุคลิกภาพส่วนตัวค่ะ จะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว ใช้ความคิดตรรกะเป็นหลัก หรือไม่ค่อยแสดงออก หรือคุยเก่ง ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็มีส่วนในการสร้างความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ ความปลอดภัยทางจิตวิทยา ไม่ใช่การประนีประนอมจนส่งผลให้เกิดการปฏิบัติงานที่คาดหวังลดลง ช้าลงค่ะ ซึ่ง Emy Edmondson นะคะ ก็ได้ให้ความหมายของความปลอดภัยทางจิตวิทยา ได้ค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยนะคะ เขาบอกว่าความปลอดภัยทางจิตวิทยาเนี้ยค่ะ ก็คือการที่ทีมเข้าใจค่ะ และรู้สึกปลอดภัยในการรับความเสี่ยงระหว่างบุคคลร่วมกัน นั่นแปลว่ามันอาจจะมีโมเมนต์ที่ไม่ง่ายนะคะ แต่เรารู้สึกปลอดภัยมากพอที่จะพูดถึงความผิดพลาด เพื่อรีบกันช่วยกันแก้ไขนะคะ อย่างเช่นที่ ฟอร์ดนะคะ มีการใช้ Red Yellow Green Indicator ของ Alan Mulally ที่ทำให้ทีมรู้สึกปลอดภัยค่ะ ที่จะยกประเด็นความผิดพลาดหรือว่าปัญหาเพื่อแก้ไขได้ทันท่วงที ซึ่งเรียกได้ว่าพลิกวิกฤตครั้งสำคัญของ ฟอร์ด ได้เลยทีเดียวนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่ถึงแม้ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะปังหรือเปล่านะ อย่างเช่นที่ พิกซ่า นะคะ มีการยอมรับไอเดียตั้งต้นที่ช่วงแรกอาจจะดูยังไม่สมบูรณ์นะคะ แล้ววันหนึ่งไอเดียเหล่านั้นเนี่ยก็เติบโตเป็นการ์ตูนดิสนีย์ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะ ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ว่า เอ๊ะ จะเริ่มยังไงดีล่ะ บางคนบอกว่า โอ้โห แค่ลองนึกจินตนาการถึงบรรยากาศที่ทำงานก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ก็อย่างที่ Emy Edmondson ได้กล่าวไว้เลยค่ะว่า ความปลอดภัยทางจิตวิทยาเนี่ยค่ะ ก็คือการที่ทีมเข้าใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยในการรับความเสี่ยงระหว่างบุคคลร่วมกัน เน้นย้ำตรงคำว่าร่วมกันเลยนะคะ นั่นแปลว่าทำคนเดียวไม่เกิดค่ะ ต้องไปด้วยกันนะคะ ยุ่งชวนใช้วิธีการแบบซูมอินเข้ามาที่ตัวฉัน แล้วก็ทีมเล็กๆของเราก่อนเลยนะคะ มี สาม วิธีที่เราจะทำแบบเริ่มได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เปิดพื้นที่ให้กับความผิดพลาดหรือปัญหา แล้วก็ยอมรับความผิดพลาดหรือปัญหานั้นค่ะ สองมุมนะคะ ถ้าเกิดจากเราค่ะ กล้าที่จะพูดออกมาค่ะ แต่ถ้าเกิดจากคนอื่นในทีมค่ะ เปิดใจรับฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องทำการตกลงร่วมกันในทีมดีๆนะคะว่าการผิดพลาดเนี้ยค่ะ ไม่ควรจะเป็นงานรูทีนหรืองานที่มี process ชัดเจนนะคะ แต่เปิดรับให้กับงานที่ซับซ้อน งานใหม่หรือว่าแนวคิดใหม่ๆที่ทดลองทำค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาร่วมกันนั่นเองนะคะ ข้อที่สองนะคะ ร้องขอความช่วยเหลือและหยิบยื่นความช่วยเหลือค่ะ ซึ่งเท่าที่ได้สังเกตมานะคะ เวลาที่มีความผิดพลาดหรือปัญหาถูกพูดถึงเนี่ย ส่วนมากคนเราจะยินดีหยิบยื่นความช่วยเหลือกันอยู่แล้วเนาะ แต่กลับเป็นว่าการร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย กลับเป็นเรื่องที่ยากกว่าค่ะ แต่ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจจากบทความที่ชื่อว่า How to Get the Help You Need นะคะ จาก Heidi Grant นะคะ ใน Harvard Business Review ค่ะ เขาพบว่าผู้ที่ต้องการหยิบยื่นความช่วยเหลือมากกว่าผู้ที่แสวงหาความช่วยเหลือคิดไว้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความเกรงใจเป็นอุปสรรค แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลืออย่างสมเหตุสมผลกันนะคะ ข้อที่สามค่ะ ขอ feedback และให้ feedback ค่ะ รวมถึงการชื่นชมด้วยนะ อีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยในทีมได้เลยก็คือการ feedback เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเมื่อไรที่เราคิดว่าการให้ feedback เนี่ยมันยากจังเลย ไม่กล้าบอกเลย ลองเริ่มจากการขอ feedback ก่อนเลยนะคะ อะไรที่ทำได้ดีค่ะ ถ้าจะดีกว่านี้น่าจะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง หรือมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะคะ เพื่อสร้างโอกาสในการเปิดรับข้อมูลเพื่อการเติบโตร่วมกันค่ะ แล้วก็ feedback ในที่นี้รวมถึงการชื่นชมกันด้วยนะคะ สาม ข้อค่ะ เริ่มต้นได้ง่ายๆเลย บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องของ psychological safety หรือว่าความปลอดภัยทางจิตวิทยานะคะ ยังมีเรื่องที่น่าชวนคุยกันได้อีกเป็นวันๆเลยค่ะ วันนี้เอาแบบเบาๆไปก่อน เริ่มต้นง่ายๆเนาะ ลองกลับไปแชร์กับทีมค่ะ แล้วชวนกันลองทำก่อนนะคะ ถ้าได้ผลลัพธ์ที่ต่างไปยังไง ลองคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้น พบกับ Soft Skill Whisperer ตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ